ว้าว วันนี้ ฟ้าแจ่มครับ แดดแจ่มแต่เช้าเลยครับ เก้าโมงกว่า ท้องฟ้าเหมือนหน้าหนาวครับเช้านี้ ลมด้วยครับ มีลมด้วย ดูว่าบ่ายจะมีฝนไหม น่าจะหมดแล้วนะ หวังว่า หวังว่า หวังว่าฝนน่าจะหมดแล้ว ดูท้องฟ้าสวยๆกันครับเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูที่ความละเอียด สี่ เค เลยครับตอนนี้ นี่คือความละเอียด สี่ เค ของ Samsung เอ ห้าสอง เอส ครับ สี่ เค สามสิบ เฟรม ถ่ายให้ดูชัดๆเลยว่าแดดขนาดไหนนะครับ แดดแจ๋เลย แดดหน้าหนาวมาแล้ว ท้องฟ้าหน้าหนาวครับผม บรรยากาศ เก้าโมงกว่า แดดอย่างนี้เลย หลบแดดก่อนครับ นี่คือความละเอียด สี่ เค สามสิบ เฟรมครับ Samsung เอ ห้าสอง เอส กล้องหน้านะครับ หน้าหลังได้ สี่ เค สามสิบ เฟรมเหมือนกันนะครับ ถ่ายให้ชัดๆเลยว่า มันแดดขนาดไหน แดดหน้าหนาว หน้าเกรียมเลยครับ ท้องฟ้าสวยครับ ท้องฟ้าสวยครับ สีฟ้าคราม ทางภาคเหนือของบ้านเราน่าจะหนาวแล้วนะครับ อากาศช่วงนี้ เพราะว่าเขาประกาศ เข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ประกาศมาครั้งหนึ่งแล้วก็เลื่อนมาประกาศใหม่นะครับ ปีนี้ อากาศแปรปรวน climate change ผลจากโลกร้อนนะครับ ภาวะโลกร้อน เราก็ต้องปรับตัว ให้อยู่รอดให้ได้นะครับ ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลง โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อ่า ล้างรถกันครับทีนี้ งานของเรางานหลัก ตรงนี้ได้ตังค์แน่นอนครับ ขับมันแล้วก็ต้องล้างมันหน่อยครับทำความสะอาดมัน มันจะได้รักเราเหมือนเรารักมัน ครับ รักในงานที่ทำ โอเคครับผมเพื่อนๆ อัปเดตเช้านี้ มาจิบกาแฟกันครับ ก่อนที่จะล้างรถ ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านให้ดูครับผมว่าวันนี้แดดขนาดไหน ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย จิบกาแฟแล้วก็มาลุยงานกันต่อครับ ฟ้าแจ่ม ฟ้าเป็นฟ้า ฟ้าก็ต้องเป็นฟ้าเลยครับ ฟ้าจะเป็นน้ำได้ยังไง <laughs> จัดไปครับ มีงานคือมีเงิน โอเคนะครับผม ขอให้มีความสุขกับงานที่ทำครับทุกท่าน ครับผม บ๊ายบายครับ